การอ่านเวลาในภาษาจีนนะคะอ่าเราดูเป็นชั่วโมง ถ้าเข็มอ่ายาวนะคะ ชี้ไปที่เลขสิบสอง แล้วเข็มสั้นชี้ไปเลขหนึ่งไล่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 ไปเรื่อยๆจนถึงสิบสอง เราจะอ่านว่าอย่างไร อันนี้ก็เป็นตอนแรกก่อนนะคะ อ่านแบบเป็นชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงในภาษาจีนจะเรียกว่าเตี่ยนนะคะ เตี่ยน ตัวเต็มตัวย่อเขียนแบบนั้นเลยนี่ค่ะ ตัวเนี้ยเตี่ยน อันนี้คือตัวเจียนทีจื้อตัวย่อ เตี่ยนตัวนี้ฝันทีจื้อตัวเต็มนะคะ อ่าถ้าแบบนี้นะคะเก้าโมงใช่ไหมคะ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เข็มสั้นชี้เลขเก้า อ่านว่าจิ๋วเตี่ยนนะคะ จิ๋วเตี่ยน พอได้เนาะ G E O จิ๋วหยางอินจิ๋วเตออีอันเตียนฉางอินเตียน G E O จิ๋วหยางจิ๋วเตออีอันเตียนฉางอินเตียน จิ๋วเตี่ยน แต่ถ้าให้เพาะก็อาจจะเติมจงเข้าไป แต่นี่คงไปอ่านแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนใช้ได้ จิ๋วเตี่ยน นี้นะคะ อ่ะ เราเริ่มกันนะคะ ถ้า ตีหนึ่งเงี้ยค่ะ เราก็จะตีหนึ่งหรือว่าหนึ่งนาฬิกา ในภาษาจีนจะไม่มี เอ เอ็ม พี เอ็ม นะคะ จะใช้ ในช่วงเวลาเป็นการบอกนะคะ อันนี้เราดูนาฬิกาเป็นหลักก่อน อ่ะหนึ่งนาฬิกาเขาจะเรียกว่า อีเตียน เออเตียนซันเตียนซื่อเตียน อูเตียน นะคะ ไล่มาเรื่อยๆ ก็คือหนึ่งนาฬิกาอีเตียน สองนาฬิกาเออเตียน นะคะสามนาฬิกาซันเตียน สี่นาฬิกาซื่อเตียน ห้านาฬิกาอูเตียน หกนาฬิกาลิ่วเตียน เจ็ดนาฬิกาชี่เตียน แปดนาฬิกาป้าเตียน เก้านาฬิกา จิ๋วเตียน สิบนาฬิกาสือเตียน สิบเอ็ดนาฬิกาสืออีเตียน สิบสองนาฬิกา十二点นะคะ十二点แล้วก็มันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือช่วงเที่ยงวันนะคะ ก็คือจะใช้คำว่า จงอู่ก็ได้นะคะอืม ในช่วงเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเวลาเราเอาเป็นอีกคลิปเนาะค่ะ วันนี้สนใจในส่วนของเรื่องอ่าบทเรียน การอ่านสัทอักษร การอ่านคำนะคะ การสะกดทักมาได้ที่ ไลน์ โอ เอ แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี อี เอ็กซ์ ยู คัดจีนครับปุ้ยคุณปุ้ยใจเจียน